ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาว้าวกับแจกันนานาชาติที่อยู่บ้านกลางทุ่งนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ที่วันนี้พร้อมเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมได้ฟรีๆกันเลยครับที่บ้านมาแลแจกันตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับบ้านมาแลแจกันแห่งนี้นะครับดูแลโดยคุณแม่มาลีฮาเช่นที่ปรับบ้านกลางทุ่งให้เป็นพิพิธภัณฑ์แจกันนานาชาติแห่งเดียวในจังหวัดอ่างทองโดยได้รับการเสนอแนวความคิดนี้นะครับให้ปรับบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์โดยนายสมศักดิ์นิ่มพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายทองจนวันนี้ได้ปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากคอลเลคชันแจกันที่คุณแม่มาลีนะครับแล้วก็สามีชาวเยอรมันได้สะสมมานานหลายสิบปีครับรวมๆแล้วกว่า 100 ชิ้นแต่ละชิ้นนั้นก็จะมีเรื่องราวมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปทั้งแบบวินเทจแบบโมเดิร์นหรือเป็นแบบที่มีสีสันสดใสก็ได้มีการถูกจัดวางอย่างสวยงามทั่วมุมบ้านเลยนะครับราวกับเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะส่วนตัวขนาดย่อมเลยทีเดียวครับที่นี่นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามทางด้านศิลปะนะครับแต่ยังคงเต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจของคุณแม่มาลีที่อยากจะเปิดบ้านแห่งนี้ให้ทุกคนนั้นได้เข้ามาสัมผัสความงามได้มาเรียนรู้ได้มาที่พักผ่อนหย่อนใจและที่สำคัญครับคุณแม่ก็หวังว่าอยากให้บ้านมาแลแจกันแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ที่ได้ช่วยให้หมู่บ้านสายทองอำเภอป่าโมกได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับหากคุณผู้ชมนะครับกำลังวางแผนที่จะมาเที่ยวจังหวัดอ่างทองเราก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาแวะที่บ้านมาแลแจกันแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยความสวยงามและก็มีคุณค่าทางจิตใจครับรับรองได้ว่ามาแล้วประทับใจอย่างแน่นอนเลยนะครับบ้านมาแลแจกันนะครับอยู่ที่ซอยสายทอง 8 หมู่ที่ 4 สังเกตง่ายๆครับอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลสายทองอำเภอป่าโมกให้ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อถึงทางแยกริมแปลงนาถนนดินแดงนะครับก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเมื่อเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับก็จะเห็นบ้านหลังใหญ่ๆมีหุ่นฮักตัวเขียวๆอยู่หน้าบ้านก็ถึงที่บ้านของมาแลแจกันแห่งนี้แล้วนะครับแนะนำว่าก่อนเดินทางเข้ามาชมให้โทรนัดกับคุณแม่มาลีก่อนนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-493-3174 นะครับ
ที่นี่อ่างทอง